สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้นะจะมาทำนายดวงของชาวราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะ หรือใครก็ตามที่มีลัคนาอยู่ที่ ลัคนามังกรนะคะ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ค่ะ เป็นช่วงเดือนกันยายนนะคะ มาดูว่าชาวมังกรในเดือนกันยายนนะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นดวงชะตาโดยรวมนะคะ ความรักการเงินการงานสุขภาพโชคลาภนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ตรงกับทุกท่าน หรืออาจจะตรงเป็นบางท่านและตรงเป็นบางเรื่องนะคะ เก็บเอาสิ่งดีๆจากคลิปนี้ไปปรับปรุงและพัฒนาชีวิตตัวเองนะ ไหนที่เป็นเรื่องเตือนสามารถไว้เตือนสติตัวเอง แล้วมัดระวังได้ไม่เสียหายอะไรนะคะ ส่วนอันไหนที่เป็นเรื่องดีอย่างเช่นโชคลาภหรือว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดกับ ไม่ทุกคนนะ ขึ้นอยู่กับบุญกรรมและสิ่งที่คุณกระทำมาในอดีตด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตด้วยค่ะนะถ้าคุณไม่ได้ช่วงนี้คุณไม่ได้ทำอะไร มันก็อาจจะไม่เกิดผลกับคุณนะคะแต่ถ้าคุณ พยายามดิ้นรนต่อสู้ชีวิตในเรื่องของหน้าที่การงานทำให้เต็มที่กับทุกสิ่งอย่างและนะทำบุญสุนทานไปด้วยนะ เราก็อย่าลืมในเรื่องของบุญกุศลนะจะช่วยหนุนนำชีวิตคุณนะคะแล้วก็การกระทำและพฤติกรรมนะคะ อย่าลืมว่าไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาฟังดวงของชาวมังกรในช่วงเดือนกันยายนกันเลยนะคะ
ตัวตนของชาวราศีมังกรค่ะ ในรอบเดือนกันยายนนี้คุณได้ไพ่ King of Cup ค่ะ ชาวราศีมังกร บางท่านนะอาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง มากกว่าปกตินะ บางท่านอาจจะมีคนเดินทางมาหา หรือคุณจะเดินทางไปหาคนรักนะไพ่ใบนี้มีอยู่ในตำแหน่งตัวตนนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะเป็นฝ่ายเดินทางไปหาคนที่คุณรักนะคะ ตำแหน่งที่สองนะคะนี่ ไพ่สามถ้วยค่ะ มีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองไปพบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงนะคะ มีเกณฑ์ดื่มเกณฑ์กินกันนะคะ หรือมีความสำเร็จอะไรเข้ามาบางอย่างนะ มี กิจการที่เป็นหุ้นส่วนนะคะ บางท่านทำนายหน้าค้าที่ดิน บางท่านทำนายหน้าอะไรบางอย่าง หรือบางท่านทำกิจการที่ต้อง มีหุ้นส่วนนะคะ กิจการของคุณจะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ได้ส่วนแบ่งนะคะก็จะ แบ่งส่วนแบ่งกันได้ลงตัวนะคะเนี่ยจะมีการสวนเสเฮฮานะคะ ชื่นมื่นกับชีวิตนะช่วงนี้นะชาวราศีมังกร ไพ่ใบที่3นะคะได้ไพ่ Queen of Cup นะคะชาวราศีมังกรนะคะใบนี้อยู่ในตำแหน่งหัวของเจ้าชะตา นะถ้าคุณเดือดร้อนนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งจะช่วยคุณได้อาจจะเป็นคุณแม่หรือ ญาติผู้ใหญ่นะคะ คนหนึ่งจะช่วยคุณได้รวมถึงเทพที่เป็นผู้หญิงค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งสายมูนะคะเนี่ย นะสายแบบ เครื่องรางของขลังนะสายบูชาเทพ โดยเฉพาะเทพที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยนะคะ จะช่วยคุณได้นะคะ ไพ่ในตำแหน่งความรักคุณก็ได้ไพ่ความรักนะคะความรักของชาวราศีมังกรช่วงนี้ชื่นมื่นนะคะ นี่ค่ะ คุณเดินทางไปหาคนรักนะนี่คุณมีเกณฑ์เดินทางไปหาคนรักนะหรือใครที่ทำงานร่วมกับคู่อยู่แล้วนะมีคู่เป็นหุ้นส่วนเป็น partner นะเป็นหุ้นส่วนชีวิตของคุณนะคะเนี่ยค่ะก็จะประสบความสำเร็จเนาะ คุยกันง่ายเคลียร์กันง่ายนะคะส่วนแบ่งลงตัวประมาณนี้เนาะ หรือบางท่านอาจจะทำกิจการค้าขายร่วมกับ คู่ของคุณหรือคนรักของคุณบางท่านอาจจะทำกิจการร่วมกันเป็น กิจการในกงสีเป็นกิจการในครอบครัวค่ะนี่ค่ะ ไพ่10ถ้วยนะคะความอุดมสมบูรณ์พูนสุขในครอบครัวนะเกิดขึ้นแล้วนะคะ เป็นในตำแหน่งฐานดวงนะอันนี้เป็นความมั่นคงในชีวิตครอบครัวของคุณนะชาวราศีมังกร นะคุณจะมีความมั่นคงในชีวิตครอบครัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะจากที่เมื่อก่อนนะชีวิตของคุณนะอาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนนะคะแต่ช่วงนี้นะความมั่นคงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ระวังนิดนึงนะคะชีวิตจะราบรื่นโดยไม่มีอุปสรรคก็ไม่ใช่นะคะไพ่ Eight of Wands ค่ะไพ่ใบนี้นะระวังคุณจะหักโหมงานหนักระวังจะมีเกณฑ์ได้ไปผ่าตัดหาหมอฉีดยานะคะและใบนี้ไพ่หนึ่งดาบใบเนี้ย อาจจะหมายถึง คุณมีเกณฑ์เข้าไปข้องเกี่ยวกับคดีความนะคะหรือบุคคลรอบตัวของคุณนะคะบางทีการที่เราบ้างงานหรือทุ่มเทให้กับงานมากเราจะต้องแบ่งเวลาดูแล บุตรหลานบริวารหรือคนในครอบครัวด้วยนะคะใครที่เข้ามานะคะ ที่เป็น เพศ อะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้คลิปนี้ดูทั้งผู้หญิงผู้ชายและก็ครอบคลุมถึงเพศที่3ด้วยนะคะใครที่ยังอยู่ในวัยเรียนนะคะวัยเรียนวัยศึกษานะคะนี่ค่ะคุณอาจจะพบรักในวัยเรียนนะก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ระวังนะจะมีคน คบคนก็ดูนิดนึงระวังจะมีคนในบ้านในครอบครัวเราหรือเพื่อนฝูงเรานะเข้าไปข้องเกี่ยวกับ อะไรที่มันเทาๆนิดนึงเนาะอาจจะมีเกณฑ์ ได้เข้าไป อยู่ในหน่วยงานยุติธรรมถูกเรียกสอบถูกสอบสวนถูกการตัดสินจากอะไรบางอย่างนะ ถ้าเราทำดีเราไม่ต้องกลัวอะไรนะแต่ถ้าเราทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงหรือผิดกฎหมายก็ให้ระวังนะหรือเลิกซะนะประมาณนั้นนะคะหรือถ้าคนที่คุณรักกำลังมีอะไรที่ สุ่มเสี่ยงกับการผิดกฎหมายก็นะให้ถอนตัวออกมาซะตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ความคิดภายในใจนะคุณได้ไพ่ Eight of Wands นะใครที่มีบุตรหลานบริวารที่กำลังเล่าเรียนนะมีเกณฑ์จะมีข่าวดี จากบุตรหลานบริวารของคุณนะอย่างที่บอกนะถ้า บุตรหลานบริวารทำดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งมัวเมาอะไรต่างๆนะก็จะเป็นผลดีนะแต่ถ้าบางท่านนะมีบุตรหลานบริวารหรือคนที่ เรารักไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีก็จะเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ ไพ่ในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยค่ะได้ไพ่2เหรียญนะคะชาวราศีมังกรนะคุณก็เรื่องของการเงินนะคะก็ยังมีการเงินที่ ค่อนข้างนะต้องรับมือซ้ายจ่ายมือขวานะคะแต่ช่วงนี้นะเงินก็เข้ามาดีนะคุณสามารถที่จะผ่านได้นะ รายจ่ายส่วนใหญ่เป็นรายจ่ายที่คุณจำเป็นต้องจ่ายก่อนหน้านี้นะเช่นค่าบ้านค่าเช่าร้านนะ ค่าเล่าเรียนลูกหรือว่าอะไรนะค่ากินค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะ ในตัวคุณที่ต้อง ในชีวิตของคุณที่คุณจะต้องจ่ายอยู่แล้วนะแต่ในเรื่องของรายรับนะช่วงนี้ก็เข้ามามาก นะจนคุณสามารถที่จะมีกำลังการจ่ายนะแต่ชาวราศีมังกรก่อนหน้านี้หลายๆท่านนะคะชีวิตประจำวันรายจ่ายประจำวันเนี่ยคุณก็ยังต้องหยิบต้องยืมมาจ่ายนะประมาณนี้ก่อนหน้านี้ก็คือแย่กว่านี้มากนะชาวราศีมังกรมาช่วงนี้นะฟื้นตัวนะจากสถานะการเงินนะคะ จริงหรือเปล่านะคะถ้าจริงบอกจริงด้วยนะคะชาวราศีมังกรนะคะใครที่มีบุตรหลานบริวารนะคะหรือใครที่มีคนอายุน้อยกว่านะคะนี่คนอายุน้อยกว่า บุตรหลานบริวารจะนำข่าวดีมาให้หรือแม้กระทั่ง ใครที่เข้ามาดูเป็น วัยรุ่นนะคะนักเรียนนักศึกษานะคะคุณจะมีคนเข้ามาหมายปองคนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะบางคนก็ เข้ามาตีสนิทนะนำข่าวเรื่องการ บอกอะไรอ่ะติวเรื่องเรียนเรื่องสอบบ้างบางท่านก็เนี่ยเปนะเธอจะกินอะไรฉันจะเลี้ยงเธออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะบางคนก็มาเปนะแต่ชาว
ราศีมังกรนะคะใครที่ยังไม่มีคู่จะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามานะคะ หรือใครที่มีคู่แล้วนะ บุตรหลานบริวารนะจะนำโชคดีข่าวดีและข่าวดีเรื่องการเงินมาให้นะ ในไพ่ในตำแหน่งอนาคตค่ะใบที่10ได้ไพ่2ดาบค่ะมีเกณฑ์การสองจิตสองใจอะไรบางอย่างหรือ อยากจะจับปลาสองมือไงนี่ประมาณนี้นะชาวราศีมังกรสองมือสามมือนะคะเนี่ยดู ความรักลุมล้อมนะคะชาวราศีมังกรนะคะเรื่องงานก็ลุมนะคะความรักก็ลุมนะจ๊ะเนี่ยไพ่เดือนนี้นะชาวราศีมังกรเด่นเรื่องรักค่ะ นะเนื้อหอมเป็นพิเศษนะคะนี่สองจิตสองใจจะเลือกใครดีนะอะไรอย่างนี้นะ คนนั้นก็ดีคนนี้ก็รักนะประมาณนี้ค่ะ นี่ไงสองจิตสองใจในเรื่องของความรักจริงๆนะคะ ไพ่ขยายคนรักคู่ครองได้ไพ่9ถ้วยไงนี่ถ้วยคือไพ่ความรักคนที่เข้ามานี่ ลุมล้อมนะฉันจะเลือกใครดีนะนี่คนนี้คนนี้คนนี้คนนั้นนะทั้งเด็กๆทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนรุ่นเดียวกันนะคะโอ้โห จะเนื้อหอมไปไหนนะชาวราศีมังกรนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่มีเสน่ห์เฉพาะ เพศตรงข้ามนะชาวราศีมังกรนะเพศเดียวกันก็ยังมีเสน่ห์นะเนี่ย ประเหมือน ชาวราศีมังกรช่วงนี้อมอะไรมาพูดนะอมพระมาพูดหรือเปล่า <laughs> อมพระมาพูดหรือเปล่านะคะแบบพูดอะไรช่วงนี้นะหรือไปคุยกับใครช่วงนี้จะมีเสน่ห์นะคะระวังนะถ้าใครที่มีคู่แล้วด้วยระวังเสน่ห์ของคุณจะทำร้ายตัวคุณนะคะ ระวัง คู่ตัวจริงของคุณเนี่ยจะหึงหวงเอาได้นะเนี่ยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปพบปะเพื่อนฝูงหรือมีคนมาหาไปมาหาสู่ตลอดประมาณนี้เนาะบางท่านอาจจะเกี่ยวกับ การงานที่คุณทำนะบางท่านเป็นแม่ค้านะเป็นแม่ค้าก็จะมีคนเข้ามามากหน้าหลายตาบางคนก็จะเข้ามาจีบแม่ค้าบางคนก็จะเข้ามาติดแม่ค้านะบางคนก็จะเข้ามาแบบ ว่าอยากคุยด้วยอะไรประมาณนี้นะ หรือถ้าคุณทำงานในองค์กรอะไรต่างๆนะเพื่อนร่วมงานช่วงนี้นะถามว่าจะมีคน ที่คิดไม่ดีกับคุณไหมมีนะแต่ว่าอาจจะเข้าไม่ถึงช่วงนี้นะตัวคุณจะมีเกราะกำบังนะคะชาวราศีมังกรแต่อย่างที่บอกนะไพ่หนึ่งดาบมาเนี่ยไม่ได้เป็นที่ตัวตนชาวราศีมังกรนะเป็นคนรอบข้างอย่างที่บอก บุตรหลานบริวารหรือใครที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะหรือว่า คนในครอบครัวจะมีการผ่าตัดหรือมีการเข้าไป พัวพันกับ
การที่จะต้องถูกสอบสวนจากหน่วยงานยุติธรรมอะค่ะประมาณนั้นเนาะ โอเคนะไพ่ออกมาค่อนข้างสวยนะเด่นในเรื่องรักนะคะ เด่นในเรื่องรักเสน่ห์เรื่องรักดีนะการงานก็ดีนะคะ เหมือนยังไงอะ เหมือน เมตตามหานิยมอ่ะเนาะประมาณเนี้ยค่ะนะ ก็จะนำพาให้เรา ประสบความสำเร็จไปทุกอย่างไปด้วยกันนะ ทั้งความรักการเงินการงานนะ โอเคนะขอให้ชาว ราศีมังกรนะรักษามิตรภาพดีๆนี้ไว้นะคะแล้วก็ระวังรถไฟชนกันด้วยนะคะ ไพ่ ธาตุนะมีไพ่ธาตุน้ำเยอะเลยนะเกี่ยวกับเรื่องความรักทั้งนั้นเลยนะคะ ไพ่ธาตุน้ำมีนะไพ่ธาตุลมก็คือไพ่ดาบนะไพ่ธาตุไฟ นะธาตุไฟมาอยู่นี่นะธาตุไฟเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะไพ่ธาตุดินคือ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะก็อย่างที่บอกเนาะ มิตรภาพดีๆจะนำเงินนำทองมาให้นะคะ นะคะ ก็ ไพ่ในตำแหน่ง ตัวตนดีนะคะเลข นำโชคสื่อนำโชคก็คือจะมาจากตัวตนแล้วก็เพื่อนฝูงนำมาให้นะคะ เลขทะเบียนรถนะเด่นมากนะแล้วก็อายุ คนรักค่ะนะหรือเลขที่บ้านก็ได้นะเลขที่บ้านก็เด่นนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ310ค่ะ3113 369 961ค่ะ22ค่ะ และ2112นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะใครที่ประสงค์จะจ่ายค่าครูให้พี่นานานะคะก็มี Super Thanks Super Chat Super Sticker นะคะหรือใครจะจ่ายค่าครูเป็นการกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามบางท่านดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้พี่ด้วยนะคะ บางท่านดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์ให้พี่ด้วยนะคะเพื่อช่อง YouTube จะได้ดันๆนะคะการทำคลิปทุกอย่างมีต้นทุนนะคะแล้วก็ การเป็นหมอดูนะก็มีค่าครูนะคะ ขอค่าครูเป็นแรงใจกดไลค์กดแชร์นะคะหรือ ถ้าเป็นปัจจัยด้วยก็ดีนะเพราะว่าพี่จะแบ่งส่วนนี้ไปทำบุญนะคะขอให้ติดตามรับชมกันยาวๆนะคะ นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทำช่องต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ